แต่วันนั้นคือคำแอวอยู่วะ
มันนี่เฮาสิมา
สวัสดีครับ
กระเทยหน่อย
มาเจออีกคือเก่า
อยู่หม้องเก่า
สงสัยเราเพิ่งตื่น
คือบอกเก่า
อ่ะ
นี่เฮามาหยัง มาอะไรเกาะ
ว่าจริงว่าเอาแง่ไข่มดแดง
ว่ะคิดว่าได้อยู่วะ
มักแง
แง่อย่างเดียวเนาะ
เอาอย่างแย่
ไข่
อะโอ้ยเอาไข่แย่ไว้ซั่น <laughs>
เอาใครแง่
เอาไม่แง่ล่ะ
เต้อ๋อคิดว่าเอาอย่างอื่นแย่
เอาใครแง่
แง่ห้างมันแง่ห้างล่าง
โอ้หางเชิงและหางล่าง
ห้างล่าง
โอ้ยหางล่างซั่น <laughs>
อย่าคือออกข้างหลัง
อ่ะมันก็อยู่ตารางนั่นดิ
เต้
โอ้ย
มันบ่สูงบันไดเนาะ
เจ้าเตี่ยเจ้าของอะไร
เอาแย่จังได๋ เตรียมอิหยังได้เนี่ย
เตรียม
จำฟู แล้วก็ไม่
ไม่ใส่แล้วบัดนี้
ไม่ใช่จะ
ไม่ก็หาเงินล้วนล่ะ
ไปหาบ้านเนี่ยๆๆไปหาเอาหักเอา
ไป
อืม
โซ่กำลังนะ
เอามาบวบด้วยน่ะอย่าไปเหยียบมันได้เดี๋ยวมันกินได้อยู่
เอาคือเจ้าของเนาะ
<laughs> พุ่นน่ะ เบิ่งสีมือที่ยากโลด
มันคือบ่มีอันนั้น
อันนี้นี่นี่ มันจะเอาหมักนี่
โอ้ น้ำทางสิคะ
เดี๋ยวมันแย่บ่ฮอด
น้องรุ่น
เบิ่งเฮ็ดเวลาแย่แย่จังได๋
มักแง่แต่เดี๋ยว
ดี
บ่สูง
จนได้อันเดียว
กูปัน
เร็วๆเถอะแม่มันกะกัดกูเหมือนกัน
ทำไม
แย่แม่
กินบ่ด้า
เมื่อกี้เฮียเว้ย เอาทุ่งใส่แม่
เอาทอนเอาทอน ไปเอาไป
โอ้ยมันก็ตามหมดเนาะ นี่
เอาแป้งออก
นี่
เอาเครื่องวัด
เดี๋ยวนะ
โอ้ย
หนักนะมันตัวน้อยซื่อเด้อหนักเด้อ
แน่นนี่
เออ
คุ้งกับคุ้งหน่อยพูดเว้ย
มันไม่ได้แล้ว
ต่อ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 
เร็ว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  โอ้ยมันตามพูด
อ๋ออายแง่อายแง่ น้องปีเลยเดี๋ยว
ง่ายเจ๊ เอา
ไป
เอาวัด
เออ
โอ้
เร็วเร็วเร็ว
ฮะ
อะไรเว้ย
ว่าเต็มผมมันเลย
ไม่ได้หรอ
ไอ้ยักษ์เก่าให้เนี่ย
อืม
เออมาเก่าให้เนี่ย
อืม
เร็ว เร็ว
เฮ้ย
เก่าให้เนี่ย
เขาแล้ววะเขาแล้ววะ
เดี๋ยวจินออก
เอาเก่าเก่า
เข้าไปในหินแล้ว อืม
ไอ้ยักษ์มันอยู่ โอ้
เฮ้ย
โอ้มัน เร็ว
เปิดจินออก
มันอยู่ข้างในอยู่นะไอ้
เปิดจินออกเปิด
อยู่ข้างใน
เร็วๆ
จินออก
ไปเลย
อืม เพียงใช่ไหม
ตายบ่ปะเนี่ย
อืม เพียงรูปดัง
โอ้ยอันนี้ก็สั่ง
อืม
เร็ว
เอาเปิด
พูดแดงเลยเนี่ย
แป้งบ่เปิด
โอ้ยอันหมดก็สั่ง
อืม
นานเนาะ โอ้ย
เอา
เอาขึ้นที่บาท
เจ้า
อืม
นี่มันวิธีอย่าง เออ
ได้
ไล่หมด
เจ้าเห็นข่อยเป็นมดอ่ะ
หมดละ
ไล่หมด
ได้หมดได้หมด
อืม
งูอะไรมด งูเอาซะเต็มหัวเต็มหางเลยเนาะ
อืม ไปหางจับเบิ้งดูหางจับหางดู
แต่ห่าง
เนี่ยจับเบิ้ง
มันไม่ห่าง
จับเบิ้งจับหางเบิ้ง
เฮ้ย
เอ้
เขาบอกให้มาเลยหมดเร็ว
ย เดี๋ยว
เร็ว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 
ได้หมด
แรงเจ้าไปซาของไม่ค่อยเลย เขาไปในห้องน้ำไปซาให้เลย
บ่ละบ่ละ เออ
อืม
เออ ไม่งั้นจะได้กินมั้ยเนี่ย
ไม่ได้กินหรอก
เอ
มันก็เป็นไข่อยู่
อ
อืม
มันก็ไข่เท่านี้
โอ้เจ้ากับไข่เห็นไหม
ไข่เนี่ยมันนี่
อืม
โอ้ของไข่หน่อยอยู่นี่
เอาให้ได้เด้อเจ้า
เจ้าขึ้นไปใส่ต้มปลาวะ
ให้ได้นะ
อืม
เนี่ยเอาห้างหน่อยนี่
เอาไปใส่ ปลาช่อนต้มปลา
ไอ้ยักษ์นี่ก็
ไปเอาหางน้อยพุ่นไป
ไปเอาข้างหน่อยเลย
เดี๋ยวเอาห้างหน่อยนี่ไป
เจ้าแรงเจ้าไปซาผมไม่ค่อยเลย
ฮะตามเบิดหลังปวด
เออจีช้าให้หรอกนะ
อืม
เอาแฟบใจเขาคือเก่าหวะ
เดี๋ยวห้างปวดเลย
อ๋อ
ส่วนเหรอ เอาห้างเดียวว่าปะ
พอแล้ว
บ่
เอาอยู่อ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วมันจะสม
เออเอาอีกห้างพ่อ
ข้างเหรอ
เอา
เออมัดตูบัด
ไป มัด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 
โอ้ โอ้ โอ้ย
ฮะ
เมื่อตรวจแล้ว เมื่อตรวจแล้ว
มันจอดรถสินทีมเลย มันยากปานนั้นปะวะ มันเจ็บปานนั้นวะ
เอาแล้วผู้ใดสิจับบัดนี้
จับปากมันแหม่จับปากมันแหม่
โอ้ย
ไปจับไหม
โอ้เด็กต้องเจบอกเรามาจับ
เออจับปากมัน เออ
ไป
นั่นแหละ
นั่นแล้ววะติ
นั่น
โอ้ยรอเขาแก้สินให้เบิ่งซื่อติบัดเนี่ย
เรื่องของเจ้า
อืม
จับตั้งแต่แรกเราก็แล้วเด้อ
เบิดเลยนะ
โอ้รอเบิ่งซื่อๆว่าซั่น
เอ
โอ้ฉลาดเนาะ
อ
ถ้าเบิ่งซื่อๆว่าซั่น
ทำมาเบิ่งขาอ่อนไฟเด้อ
หัวหมอแท้วะ
แก้เบิดในไปเป็นกระเบื้องหรอ
ฮะ บ่มีการบอกเขาแก้ให้หมดมันจึงเป็นตาเบิ่งว่าซั่น
มันเละอ่อน
เออ
ไม่ยักเละอ่อนว่าง
สุดยอด
โอ้ยกี่ยัง
ดีจังได๋
เราเบิ่ง
รอเบิ่ง รอเขาแก้สินกลางทุ่งนี่นะ
การคง
ดีได้มันใส่ส่งขาสั้นมาบ่ซั่นน่ะห่วย บ่ย้านหวะ
ไม่อย่างแล้วพี่
ไก่มันสิ
ก็บอกว่านาจิ
ไก่มันสิหนีมาเด้อ
นาบอกว่านาจิว่าใช่ส่งหาสารมาบอกเนี่ย
ดีเด้อเขาเตรียมส่งขาสั้นมาบ่ซั่นนี่ตายมึงแก้สินมึงหมด
โอ้ขาว
แล้วได้เห็นหีหมดนะ